สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อกับรถลูกสาวยายลอง เบิ่งพี่น้องนี่คันนี้มันจังไง นี่คันนี้ของน้องน้ำขิง ยืมน้องให้ขี่คักบุญรอด เต็มดากอะยะ คันเพิ่นเอามาให้มันน้อยเนาะพี่น้องคันอยู่เฮือนนะ
ชื่อบ่ได้เบิ่งคน
น้อยมันน้อย
โอ้นอนนี่นอนนี่นอนนี่
บุญรอดผัดไง
ไป
น้ำลายก็เหยเฮ้ยก็อีดีน้ำลายก็ได้ ลมพัดลมพัดมาก็ไหลมาพัดเต็มพัดลม คักบ่บุญรอด เออคักแล้วเพิ่น
ไอ
อืม
เอ็น
เก่ง
เอ็น
บ่ได้เก่ง
เอ็น
ฮะ
ไอ
อ้ายบ่ทันเลิกโรงเรียน ไอเล่เอิ้นไอเล่เด้อ
เจ
เออเล่เล่
เจ
เล่เล่
เจ เจ
จะเอาหยัง
เอาอีหยังอีก <laughs> น้ำลายเว้ย มันคือหลายแท้มันคือบ่เบิดจักเที่ย
กิน
<laughs>
กิน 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 กิน
อ้วนเลยอ้วน
ไอ
อ้ายบ่ทันเลิกโรงเรียน คันนั้นมันน้อยเนาะพี่น้อง บุญรอดก็บ่ขี่ ขี่แล้วก็อยากลงมานั่งบ่เต็มดากพุ่นเนาะ โอ้ยคักละเพิ่น
ทับตีนเจ้าของนั่นน่ะ
ทับกระซัง เฮ้อ
ทับตีนเจ้าของแล้วข้างหนึ่งนะว่าเอาออกมาตีนนะ
บุญ
เอาเอา
บุญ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 
มันสิวืนไปทางไหนทับตีนเจ้าของอยู่ฝั่งพู้นนะ วืนทับตีนเจ้าของ บ่มีความเจ็บบ่มีหยัง
มึนก็ยังวะ มึนพันมึน
เด็ก
จักบ่หยาบมึนอยู่นี่แหล้ว
แล้วเอาเข้าไปเฮ็ดหยังถ้าเอาออกแล้วเอาเข้าไปเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีออกตะลูกตีขาออก คุณซ้ายตีออกกลางออกลูกเออ อ่ะถอยหลังถอยหลัง หนูมาทางไหนเลยหนูมา
ดัง
บึ้นหนูมาทางหน้าบึ้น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  ฮึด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 
อันนี้มันอ่อนกว่าตัวนู้นตัวตัวนั้นมันแข็งกว่า
อืม
มันใหญ่ยังแข็งกว่า ตัวนี้มันอ่อน
อืม
เอารอไปใส่ตัวคุณ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นบ่มันก็ถอยเป็นอยู่ ขี่ซุมื้อแล้วมันก็เป็นเอง ไปไถบัด ถอยเอาถอยเอาเดินหน้าถอยหลังเอาลูก เฮ็ดเอาเอง เก่งเก่ง เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นหมูปิ้ง เย้คักหลาย เอามันติดเดินหน้ามา เดินหน้ามาพี่แล้ว
มัม มัม
นั่งดีๆมันสิตก นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งจับนี่ดีๆเอาหยังอีหล่าสิเอาหยัง มันบ่มีหยังมันบ่มีแนวเอา บ่มีอิหยังสิเอาหยัง
เอา
ใส่รถไปหั่น ไป เอาใส่ใส่
เอา
เอาใส่ใส่ เอาเอา มาหั่น
เอา โก โก เอานัง
เอาไปเนาะ
นัง
อีหยัง ใช้หมูปิ้งเอิ้นหมูปิ้งแล้วแล้ว หมูปิ้งเอ้ยวะ ที เปลี่ยนกันน้องกับอ้ายบัด โอ้สีเสื้อกับสีรถเข้ากันแท้วะ
นุ่น บัด
สีชมพูเหมือนกันเลย อืม โอ้บุญรอดหัวมันก็เหม็นนะบุญรอด ไปไปลูกไปนั่งกินน้ำกันไป อึ๊บ โอ้ย เบาแน่กับใครค้นก็ได้ เอาเอาเอาไปเบิดถุงไปไป ยากตาย
เราจะมาจากไหนก็เอา
เนาะจริง หนักตักเนาะ อืมเจ็บบ่ อร่อยไหม อร่อยไหมคนช่วย ยางมัดมัดผม มันเขาบ่มีถุงขังนะ โอ้บักอ้วนเอ้ยอ้วน เมื่อคืนนี่ มานอนรอบแลงรอบค่ำบัดเที่ยงคืนยังนอนเอา นี่ อันมาแต่อัน อันนั้นแบบบ่นอนเลย พี่สี่ห้าโมงแลงจังมานอนบาดนี่ โบ้ยบาดนี่ ตื่นทุ่มสองทุ่ม เที่ยงคืนก็บ่นอน เที่ยงคืนเข้าตีหนึ่ง
เล่นอยู่นะ
เบิ่งเต่าอยู่หั่นล่ะ จ้าแม่ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บุญรอดด้วยนะครับ
แม่
จ้า สวัสดีจ้า
แม่